หน้าเลยหน้าเลย ไปยิงที่ไหนเนี่ย
ลอยฟ้า ลอยฟ้าไปหายิงปลา
อ๋อไปเข้าบัวมาก
ว่าจะไปคูบัว
บัวบัว
บรรยากาศดี
ได้ไป ต้องแบบนี้ออกโน่น มันต้องล่องไปทางดอนกระเบื้องถ้าดอนกระเบื้องมันกระโดเยอะ
ไกลจัง
มันก็เส้นทางเดียวถ้าออกไปออกบัวแล้วล่องไปทางมันนี่ว่ะ
เฮ้ยเสี่ยวเหมือนกันว่ะ มันวืบวืบ
มือมือตัดตัด
<laughs> เป็นไงรักเคยลงว่ะเนี้ย
ยังไม่มานะครับ
ยังไม่เคยมานะนี่สุพรรณนะเนี่ยใครไม่รู้ว่าไม่มีคนก็ไม่รู้คนสุพรรณไม่รู้
มา
อืม มีกระเช้าลอยฟ้า
ไปเลยรถหนักไปก่อน
โดนนะครับ วิ่งไม่หยุด ไม่หยุดก็ต้องยิงเผื่อหน้าหน่อยๆครับ นี่ยังถูกห่างเลยเนี่ย มาเป็นฝูงเลยครับ แต่ไปไวมาก ไซส์สามตัวโล ปลาอะไรอ่ะ ปลาดูด เปิดกล้องไม่ได้เลย เออ โอ้กระดิกนิดเดียวเอง ช้อนเหรอ เสียงเนื้อบึ๊บ ช้อนหรือนิน ฮะ กระสง อืมมันเห็นนะ อ้าวนี่กระสง มีลูกครับ กระสงกระสง สงสัยจะโดนไปตัวแล้ว เมื่อกี้ลักยิงไปแล้ว ไม่รู้ไงว่ามันมีลูกไง บางครั้งเราก็ไม่รู้นะครับว่าปลามันมีลูก ยิงไปแล้วก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก เรียบร้อยครับนินหลุมครับ นินหลุมนินหลุม หลุมมันอยู่นี่ครับ สี่ห้าขีด ไม่โดน ถ่ายไม่ทันครับ ปลามารอหน้าท่อ ฮะ ก็จะกินนี่ไง เนี่ย ร้อนมาก
โอ้โห ปลาของเซ็ตผ้าแล้วนะ
ไม่ได้เลย
มันใส่แม่งทั้งที่ดินเลย
อือฮึ เก็บให้มันหน่อยนะ
ไม่ขอให้ลาได้ อืม
วันนั้นมา
ชอบป่ะใครใครสุกใครไม่สุกอ่ะ
นะวันนั้นมานี่ มันมาเจอปลาตอนสี่โมงแล้ว สี่โมงเย็นยิงได้แป๊บเดียวก็กลับ งุ่ม
แถวยอ ตรงไหนมันมีมันก็มี อือหือ
ถึงอ่ะ
อืม โอ้โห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  ลอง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 
รอบนั้นยังไม่เห็นอะไรกับใครทั้งนั้น ผิดถนัด
ปั้น ไปชวัดเฉวียนเลย คุณโอ้โหมาเป็นโอ้โหรักช่วยด้วยเป็นสิบ
อะไร เดี๋ยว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 
เป็นสิบ
จะขึ้นไป
ไอตัวแดงอยู่ข้างล่าง ไปนะ เร็ว ไปแล้ว
เอาเลยพี่ยิงก็เลยไม่ไม่ตายหรอก
มันเร็วอะ
ใช่ป่ะ เดี๋ยววน
โอ้ยตัวแดงอยู่หลุมนั้นตัวนึง ลงลึกได้ไหมหมดขา
ผม ผมรอพี่ดึงก่อน
ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยโอ้โหตัวนั้นใหญ่นี่ว่า โดนเนี่ย ไอตัววิ่งออกขวาโดนปะ
ไม่โดนพี่
ตัวออกดำๆ
ดำปี้เลย
มา เออ โอ้มาเป็นคณะเลย
โอ้ดิ กินข้าวให้อิ่มก่อน รออยู่นะ อ่าฮะข้าวกำลังจะเข้านี่เลย
อ้าวมาสองคน
อะไรกัน
ก็กินข้าวยังไม่เสร็จเลย มาทิ้งเป็นสิบ
เคยทางนู้นเคยดีไม่เจอ
ไม่เจอนะ อยู่แค่นี้
เจอก็เปรี้ยวเปรี้ยว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ล่องแต่มากลางเลย เอาว่า ข้ามมา พอมาแล้วผิดแผน
ว่าไปนู่นมันดีเป็นวัน
ที่แล้วเอาดิ เรียบร้อยไม่โดน ไปเฉย พอน้ำไหลลงนะมันจะมีน้ำขึ้นน้ำลง แต่ตรงนี้จะเป็นปลาล่อง สูงเป็นสิบตัว น่าลอยมากนะเอาสิเออ โดน เรียบร้อย กำลังเผินขึ้นมาดีนะ สงสัยมันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทีนี้เออเราก็ว่าปลาดำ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 ขึ้นมา
ที่น้ำมอง
อืม
มองยาก
หันหน้าไปเจอพอดี
ตรงไหนไอ้ไอ้ที่แดดมันลอยโอ้โหมอง
น่ะ
อืม
ดูไม่เจอเลยใช่ไหม
เคยมี
มองไม่เห็นปลาหรอกถ้าถ้าขี้แดดเป็นฝ้า
แล้วก็แวะแวะตรงนั้นน่ะวัดดาว ที่เคยเข้าไปข้างในนะ
อ่าในท้องอ่ะ
เคยไปจะลอยตัวตรงที่มัน หรือมันจะเป็นปลาล่องแบบยืนนานๆต้นไหนอะไรก็ไม่รู้
นี่ทำอะไรใส่ถุงเท้า
ตอนเขาลอกกัน
ของใหม่อย่างเงี้ย ถูสะพานแล้วก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้เจอสวายก่อน เดี๋ยวให้เจอเราเราตะพานก่อน อันนี้จะจะไม่ห่วงละ
ตัวสวยด้วยโอ้โหเขายืนอยู่กันนี้ตั้งนาน โดนครับ ลึกครับเกินศอก เกินศอกเกินศอก ปลาล่องครับ ขึ้นต้นไม้เห็นปลาล่องดีแต่จะยิงโดนหรือเปล่าอีกเรื่องนะครับ ยิงปลานิลทางสันนี่ไม่ไม่ง่ายครับ โอ้โห ไม่โดน วิ่งมาดูเลยอ้าวโดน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 คิดว่าไม่โดน ยิงแล้วมันวิ่งมาดูครับไหนได้มันโดนครับ เพื่อนมาดู ไกลเลยครับ โอ้ยบานเลย มาเป็นชุด นี่ครับข้างหน้านี่ครับ มาเป็นชุดมาเป็นชุด บานเลยบานเลย นี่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  เพียบเลยเพียบเลยปลาล่องบานเลย ตัวนู้นปล่อยมันก่อนครับถ้ามันไม่รู้ซะก่อนนะ วันวิ่งก่อน บานเลยบานเลยบานเลย นี่นี่นี่โอ้โห เป็นฝูงครับ อย่างไวอะ ลากมันล่อเอาปลาล่อปลาครับ ลากให้มันมาอยู่ด้วยกัน ใกล้ๆหน่อย เพื่อนก็มาดูครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไหนล่ะ โอ้ยช่อนไอช่อนไอช่อนไอช่อน ช่อนหมาช่อนหมา ช่อนใหญ่ครับ ครึ่งโลได้ ลึกเลย ลึกเลยไปแล้ว หนี โอ้โหมันหนี ไม่โดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว นินครับ สองตัวแล้ว ลึกครับ เกินศอก นี่ติดปาก ปลูกให้ก่อน ยังเหลืออีกกระบอกนะ ติดตัวมาสามกระบอกครับ เหลือห้ามิล เกือบข้าม ทั้งลึกทั้งไกล เรียบร้อยครับนินหลุม ไอตัวหัวแดง หัวแดง หยุดเลยไม่ต้องไป ปลาล่องดีครับ เราอยู่สูงก็เห็นง่ายหน่อยครับ กลางตัวแล้ว กลางตัวเลยครับกลางตัวเป๊ะเลยลึกครับ ถ้าอยู่สูงแล้วมันยิงง่ายครับ รู้ว่าลึกแต่ก็เผื่อ ไม่มากมายครับ ตามองศา อืมคีบไปสองตัว ถ้าหล่นก็ อดรับประทาน รอหนุ่มๆขี่เลาะไปอยู่แถวนี้ครับหนุ่มๆครับสามคนสามหนุ่มนพลเพื่อนนพลแล้วก็นรัก เราแก่แล้วเราก็นั่งร่มๆครับ ปล่อยหนุ่มๆเขาเซอร์เวย์กันไป โอ้ยสองตัว มาแล้วตัวหลังใหญ่ เรียบร้อยตัวหลังใหญ่ เรียบร้อย พาพวกเข้ามาอีกสอง พาพวกเข้ามาอีกสองเล่น คือลูกทันไหมอ่ะเหลือลูกหนึ่งห้ามิล ไปละตื่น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 ละโอ้โห เขาได้ไป มาแล้วนะพล ขึ้นลูกไม่ทันเลย ขึ้นลูกไม่ทันเลย
หลายตัวเหรอ
อืม
หายเงียบไปไหน ตรงนู้นมีเป็นฝูงเลยแต่มาติดดินเลย
เออนี่ก็ติดดินแต่เราอยู่สูงโอ้เนี่ยบานเลยสองตัวสามตัวนั่น อยู่กลางอ่ะ จอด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 มามามายิงไม่ทัน
อะไร
ยิงไม่ทัน
ไม่
ฮะ
ไม่
โอ้โหก็เนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา สามตัวโลทั้งนั้น
โดนบ้างเนี่ย
สี่แล้ว
ตีแล้ว
เออ ลามอยู่ในน้ำสองอยู่บนบกสอง เหลือดอกอยู่ดอกเดียว ดอกนี้เป็นดอกห้ามิล เนี่ยขึ้นมากิ่งข้างๆนี้ก็ได้ ลูกห้ามิลลูกนี้มัน ลูกไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ากระบอกอะ กระบอกเป็นกระบอกเก่า
ที่มินเอาไปละ ที่มินจ้อง
ยิงแล้วมันไม่ลื่นกระบอกเนี้ย มันดูดยิงแล้วเหมือนมันดึงปืนลงน้ำ กระบอกมันเป็นกระบอกเก่าแก่ตัดมาจาก ท่อเก่าๆไง ท่อประปาเก่าๆ เอาใส่ถังให้หน่อยเอาคู่นี้ใส่ถังให้ก่อน ไม่มี gripper แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหลบสิหลบก่อน
มาที่โยนมาที่
เดี๋ยวมันจะทิ่มมาดิ ฟึบ เดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่าครับน่ารักยังอยู่ให้น่ารักยิงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเพ่นก่อน กล้องก็แบตหมดไปตัวนึงแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับก่อน น่ารักแกอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้หนึ่ง คนซุ่มยิงอยู่นี่หนึ่งครับ ผมอยู่ท่อนล่างเดี๋ยวผมกลับก่อนครับ เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านครับ ผลงานออกวันนี้เปิดศึกกับปลานิลคลองอีกครั้งครับพอได้ผลงานครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบตัวครับ ปลามันเริ่มจะน้อยตัวลงเรื่อยๆมั้งครับทิ้งไปนานครับไม่ได้ไปยิงมาเป็นเดือนครับ